สวัสดีครับ อยู่ผม Best Channel นะครับผมสำหรับถังหลักที่ผมจะมาเล่นนี้ผมมีชื่อว่า Storm Tiger นะครับผมหรือ Storm Trigger แล้วแต่คุณจะเรียกกันนะครับ สักนี้เนี่ยเป็น Tank Destroyer นะครับแบบโคตรของโคตร Destroyer เลยนะครับ ไม่มีใครมาต้านคันนี้ได้นะครับ ถ้ายิงโดนนะ แค่ยิงโดนอะไม่จำเป็นต้องโดนตัวก็ได้ครับ ตกข้างๆก็ได้ มันสามารถฆ่ารถถัง Heavy Tank ได้สบายๆเลยนะครับ แค่ให้ลูกไปตกด้านข้างก็พอนะครับ ยิงให้โดนนะครับ คันนี้เนี่ย จุดเด่นของมันนะครับจะอยู่ที่ลำกล้องนะผมซึ่งใหญ่ถึง สามร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะครับ ไม่รู้พี่เกียร์จะใหญ่ไปไหน โคตรใหญ่เลย และผมอย่างชอบไง อะไรที่มันแบบดูใหญ่ๆอ่ะ เออโคตรชอบจริงนะครับ โอเคแล้วผมเรามาดูเรื่องกระสุนกันดีกว่านะผมสำหรับคันนี้เนี่ย ก็จะได้เป็นรูป missile มานะครับผม ไม่ใช่ missile ดิ ต้องเรียกว่า rocket นะผม เพราะว่ามันนำวิถีไม่ได้นะครับไอตัว rocket มันเนี่ยมีขนาดใหญ่ถึง สามร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะผมก็เท่ากับลำกล้องของมันนั่นแหละ แล้วก็แรงระเบิดของมันนะครับเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบสองมิลลิเมตรนะครับทุกระยะนะครับ นั่นหมายความว่ารถถังใน rate เดียวกันของมันเนี่ยไม่มีคันไหนนะครับกันมันได้นะครับ นอกจากว่าคุณจะเจอลูกผีนะครับ ยิงเข้าไปแล้วมันไม่มี damage อ่ะ เออ นะครับ โคตรแรงโคตรอันตรายนะครับคันนี้ แต่ปัญหาในการยิงของมันก็คือว่าเป้าของมันอ่ะห่างซะเหลือเกิน <laughs> ยิงยากเป็นบ้านะ ใช้เวลาปรับตัวนิดนึงนะครับในการเล่น แล้วก็แต่เขาแทนที่ด้วยการเราจะวัดระยะได้เร็วมากนะครับผมเหมือนกับว่าเรามี rangefinder ที่เป็นแบบ เป็นกล้องคู่อ่ะเออที่เขาใช้กันในสงครามนะครับ ไม่ได้แบบว่า manual นะครับมันจะมี rangefinder มาให้นะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่แม่นขนาดนั้นนะครับตัวอย่างนะผมสมมติว่าผมยิงคันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยจะวัดได้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แล้วถ้าเรายิงไปที่ หนึ่งพันสองร้อย เลยเนี่ย เดี๋ยวผมปิดนี้ก่อนอ่าฮะ ยิงไปที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ไป ผลที่ได้ก็คือ มันเลยครับผม มันไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะครับ มันแค่เป็นการบอกระยะคร่าวๆให้เรานะครับ สำหรับวิธีที่ผมใช้นะครับก็คือว่ามันวัดได้ หนึ่งพันสองร้อย ใช่ไหมครับ เราลบมาเลยครับผม หนึ่งร้อย หรือ ห้าสิบ นะครับ ก็จะได้ระยะที่เราต้องการนะครับสองค่านี้นะ ลบ หนึ่งร้อย เมตรนะครับผมกับ ห้าสิบ เมตรนะครับ ก็จะได้ค่าเราต้องการ เดี๋ยวรอโหลดลูกเสร็จอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะยิงคันเดิมนะครับ เมื่อกี้นะครับเราวัดได้ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แต่ผมจะลบไป หนึ่งร้อย ก็จะเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ แล้วผมจะลองยิงดูว่าลูกกระสุนจะไปตกตรงไหนนะครับ ตอนนี้ผมขอเล็งก่อน โอเค ตอนนี้เป้าผมอยู่ที่รถถังแล้วนะครับ ลองยิงไป เป็นไงครับผมผลลัพธ์ จะตกใกล้ๆหรือเปล่า เรียบร้อยครับผม นี่นะครับ ถ้าเราลดมาประมาณนี้นะครับผม สูตรนี้ใช้ได้นะครับ ทุกระยะเลยนะครับ หนึ่งร้อย หรือ ห้าสิบ นะครับ สองค่านี้จำไว้นะครับวิธีเล่นคันนี้นะครับผม แต่ถ้ายิงใกล้ๆเนี่ย คุณก็ หยัดหน้าไปเลย <laughs> ไม่ต้องสนใจอะไรเลย เดี๋ยวแรงระเบิดก็ทำหน้าที่ของมันเองนะครับ โอเค เรามุกกันมาเยอะละ ส่วนรถจะเป็นไง เราไปดูกันเลย ไป หนึ่งดอกลุ้นๆ <laughs> ไอ้เชี่ยแม่งได้ด้วย <laughs> อะไรวะยิงไอ้เอ้ยไอ้โคตรฟุกเลยมองจะแบบเฮียอะไรเนี่ย กูเตะธงกูก็ตายเลยเออ ขอโทษนะพอดีมันฟุกอ่ะ ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ถือว่าได้ช็อตเด็ดไปครับผมคลิปนี้ได้ละสบายใจแล้วผม คือ แล้วแบบหิวไงขออีกลูกดิ แปดร้อยหกสิบใช่ไหม นี่แหละแปดร้อยห้าสิบก็ประมาณนี้นะครับเร็ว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  รู้สึกมือขึ้นว่ะขออีกสักรอบดิ ไป ไปแล้ว เป็นไง <laughs> ไอ้ นี่ของโคตรดีเลยว่ะ <laughs> ยิงอยู่บ้านได้สองคันแล้วอ่ะ เติมลูกเลยแคมป์เลยแคมป์เลยอีกลูกหนึ่งไป high speed กลันไป ไปแล้วมีไหมรอบนี้ โอเคไม่มีนะครับ อ่าเชอร์แมน เยอะเท่าไหร่อ่ะ <laughs> ตกวัด สองร้อย เอาไปแล้วเพื่อนไอ้ คือ ตัวแตก แบบลูกเท่ารถถังอ่ะ เท่าไร สองร้อยห้าสิบ ตายแล้ว สวย ตาย กลับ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  ไป โดนไส้เวน เออ <laughs> ตายทั้งคันอะ ลูกเนี้ย ผมจะแจกจ่ายความเจ็บปวดละ แค่ขับออกมาเพื่อน หิวเปล่าหิวเปล่า หิวเหอะ อุ้ย อุ้ยตรงนี้อีกตัวนึง โอ้เพื่อนลั่นไปแล้ว หนีไปแล้วมั้งน่ะ ไปฮะ เออ <laughs> แตก เรียบร้อยติดกับหนึ่งลาย ยิงไม่เข้าวะดิกูปิดขนาดนี้ ต่อไปตัวซ้ายนะครับ อืมระเบิดเพื่อนหนักมาก เอ้ยอย่าโอ้โห ตายดีกว่าอย่างเงี้ย ลูกพันปอนด์อะ ไหนดูหน้าตาดิ ไป โบะ <laughs> ตายทั้งคันอะ น้องโบะน้องโบะ หลบก่อนเดี๋ยวเครื่องบินทิ้งระเบิดใส่นะครับ โอ้ขอบคุณนะต้นไม้ บังมิดเลย ขอบใจมากทีหลังไม่ต้อง ไอเวน หนึ่งร้อยเหมือนเดิมเออ <laughs> ตาย โหลดลูกหนึ่งนาทีอะครับคนโหลดผมตาย โหลดลูกโคตรนานอะ ไอ้นี่ยิงผมเข้านะ หกร้อย ไปแล้ว เออบะ <laughs> แตก แตกจากระยะไกล ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณแล้ว ไม่อยู่แล้วนะรถสอยอ่ะ อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วไป อ้า ข้ามหัว ไม่เป็นไรไม่มีอะไรให้มึงยิงแล้วในรูเนี่ย ในรูนี้ไม่มีอะไรให้มึงยิงแล้วนะ แต่มันยิงเอ้ยมันระเบิดได้ไงวะเฮ้ยมึงระเบิดได้ไง เดี๋ยวนะไอ้ลูกกระสุนล่องหนที่ผมมาจากไหนวะมันยังโหลดไม่เสร็จได้ซ้ำอ่ะ เฮ้ยนี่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  จอดหันปืนเร็ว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 ไป บุ้มก็ให้ ระเบิดไปซะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ต้นโทงสองร้อยห้าสิบนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง reload อยู่ ได้ยินเสียงแล้ว เนี่ยมันจะตรงนี้แหละ ไป อ้าเอา เอา ไม่โดน ชิบหายละ แล้วเผาพังไง ซ้ายขยับไปขยับมาซ้ายขวาซ้ายขวา อย่ายิงเข้ามาในรู โอเคมันยิงเพื่อนผม นายไม่ต้องพยายามหรอกนะ ให้โอกาส เชี่ย สุดยอดเลยว่ะ เอ้ยมาซ่อมหน่อยดิ ระยะผิดพลาดนะครับตกตรงนี้ ศัตรูอยู่ตรงนี้ ไปครับจุด บี ต่อ อ้าวอ้าวทางขวาจู่ๆก็สปอตเข้ามาในแมป เรียบร้อยดีฮะไปฮะลุมยิงครับผม Tank Destroyer เรียบร้อยครับตาย ไปหาจุด B ก่อน เกมนี้แม่งเดือดจังวะ สู้กันแบบเลือดหยดสุดท้ายอะ เลือดไม่หมดตัวกูไม่ยอมอะ ดูดิหลอดแค่นั้นอะยังจะสู้อีกอะ แค่นั้น แกแม่งมีสปิริตว่ะ น่านับถือจริง เท่าไหร่เนี่ยเอาไปร้อยห้าสิบไประยะนี้ ยิงละ ยิงด้วยยิงด้วยยิงด้วย ยิงด้วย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  เออมันอยู่ข้างล่างอ่ะ ยิงด้วยยิงด้วยไปเลยไปเลยชาร์จเลยยอ มันต้องตาย สู้เขา เอ็ม สอง อ้าว เอ็ม สอง กู จะถึงแล้วจะถึงแล้ว เฮ้ยอ่ะเหลือแค่กดหน้าลง กดหน้าลงไป นิดเดียว สวย <laughs> ตัวแตก ยิงหน้าแหกไปครับยึดธงครับผมก่อนเธอจะแพ้ เพราะว่าจุด A ก็โดนยึดเหมือนกันแค่แบบสู้กันแบบเดือดมากเลยเกมเนี้ย ไม่มีใครยอมใครกันเลยอ่ะ เดี๋ยวขอเหยียบจุดจุดนี้ก่อน ธงผมลดรัวลดรัวแล้วผมไม่ยอมไง เอาดิ จะสู้สู้จนเลือดหยดสุดท้ายอ่ะ เติมกระสุนเลยเฮ้ยแพ้เหรอ ไม่ รับไม่ได้เว้ยอีกแค่ตัวเดียวคนละตัว แค่ศัตรูตายเว้ย ดูดิเลือดหยดสุดท้ายแบบติ่งแล้วติ่งมากอะ เพื่อนไหวเปล่า อีกไอ้ แพ้แพ้ได้ไงอ่ะ นิดเดียวจริง มันแทบไม่ลดเลยอ่ะ โอเคผมก็เกมนี้ก็ถือว่าจบสวยนะครับถึงแม้ผมจะแพ้ก็ตามแต่ก็ยอมรับน้ำใจเขาเลยนะครับว่าสุดยอดมากๆนะครับผม สู้จนแบบวินาทีสุดท้ายอ่ะจนชนะพลิกจัดเลยอ่ะ โอเคแล้วเจอกันครับ